สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้เฮาก็มาตุ๋นขาหมูเนาะจ้า เฮาก็กำลังตุ๋นเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะเฮาก็ใส่พวกเครื่องอัน เทศเข้าไปเนาะจ้ะซื้อมาจากร้านไทยมื้อก่อนเนาะ มีข่าแห้งมีโป๊ยเก๊กหรืออีสังนี่ล่ะจ้ะ เฮาก็ใส่เข้าไปเบิดเนาะใส่เห็ดหอมไปนำจ้ะ เฮากำลังเฮากำลังต้มไข่อยู่เนาะจ้ะสิตุ๋นใส่ไปนำเนาะ ตุ๋นขาหมูจ้ะมื้อนี้ อยากกินเนาะ ก็เลยจัดลองเบิ่งจ้ะ เฮาบ่ได้ใส่พริกเหลืองเด้อเพราะว่าเฮามีพริกอัน ขี้หนูเนาะจ้ะ เฮาก็ปั่นใส่น้ำส้มเอาเนาะจ้ะพริกขี้หนูเนาะ มาพี่น้องอันนี้หมูเฮาก็ตุ๋นได้ที่แล้วเนาะจ้ะ เฮาสิเอาออกมา ออกมาหั่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาผักคะน้าลงไปลวกเนาะ กินกับ สีสันได้อยู่บ่พี่น้อง สีน้ำตาลเลย ตุ๋นเห็ดหอมเข้าไปนำเนาะให้มันหอมจ้ะ จ้า หั่นผักก่อนเนาะจ้ะเนาะ หั่นผักคะน้าก่อนเนาะจ้ะเฮาใส่ผักคะน้ากับ กวางตุ้งเนาะจ้ะ มีผักหยังเฮาก็ใส่ผักอันนั้นเนาะ เฮาก็สิมาหั่นหมูเลยเนาะ ที่จริงอะ ที่จริงอะเฮาอยากเอาหนังแปะแปะไว้เนาะแต่ว่า พวกนี้เขาเจ้าก็อยากกินนำเนาะจ้ะ เฮาก็เลย เลาะเอาหนังออกก่อนเนาะจ้ะเอาแต่เนื้อเนาะ พวกนี้เขาสิบ่กินหนังเขาสิบ่กินอันนี้เนาะจ้ะโอ้เนื้อพี่น้อง เนื้องามแฮงจ้ะ เฮาก็สิเลาะไว้เนาะ มองหนังมองอันนี้เฮาก็สิ แยกกันเนาะจ้ะ ก็ใช้จานเดียวกันแต่ว่าอันเฮ็ดเป็นโซนๆไว้เนาะจ้ะเพราะว่า พวก ฝรั่งน้อยกับฝรั่งใหญ่เขากินเขาบ่กินหนังมันเนาะแต่ว่าเอาไปเฮ็ดหมูกรอบมัน ญาติเฮากินได้พี่น้อง แต่ว่าบัดอันมันเฮามาเอามาตุ๋นแนวนี้เขาบ่กินเนาะจ้ะ เขากินแต่หนังกรอบๆมันแบบเวลาเฮาเฮ็ดหมูกรอบจ้ะ เฮาก็สิ รวยหนังผู้เดียวตัวบัดนี้ ก็บ่ค่อยกินหรอกจ้ะ นี่เฮ็ดเทื่อแรกเด้อจ้ะเนี่ย เปื่อยคักอยู่จ้ะเพราะว่าเฮา เฮาตุ๋นสองชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิหั่นมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ใช้เวลาสองชั่วโมงด้วยเด้อต้มอันอันนี้เนี่ยต้มหมูเนี่ยจ้ะขาหมูเนี่ย สิว่าต้มก็ได้สิว่าตุ๋นก็ได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวแต่ ไผสิเอิ้นเนาะ เฮาเอาผักไปตั้งอันไตกะล่างเด้อจ้ะ ผักไตกะล่างใส่น้ำเนาะจ้ะเฮาต้มไข่ใส่สามหน่วยเนาะ เห็ดหอมแน่จ้ะ แบกเข้าไป ต้มเทื่อแรกเด้อนี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำพะโล้มาราดอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะบ่ให้มันแห้งเนาะจ้ะ แล้วเราตักน้ำพะโล้ราดไปเนาะจ้ะพอได้ให้มันมีชุ่มฉ่ำตักน้ำจิ้มมันนำเนาะก็สิประมาณนี้เด้อจ้าอันนี้เนาะจ้ะแล้วเรียบร้อยจ้ะมาเลยจ้ะมากินนำกันแซ่บพี่น้องเฮ็ดเทื่อแรกเด้อเนี่ย
Papa,
Mm-hmm.
can I have anything on that plate?
Can't have egg.
Ah.
Oh.
Mm.
มาเด้อจ้ะอืม
What do you think, Sammy?
Can we go to Jane's house?
Spicy? Dip, dip. Spicy. Yeah, spicy.
อืมนิ่มๆพี่น้องสองชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยอืม
Amanda, you didn't eat your jelly. What? Can I eat my jelly? Can I have some too? You know, milk uh, cures
The spicy?
the spiciness more than water does.
Mm-hmm.
อืม
Papa, what is this?
Huh?